นี่แหละครับพี่น้อง จัดหนักจัดเต็มของแท้นะ ของเต็มรถอะไรเงี้ย สวัสดีครับพี่น้องสุผู้สุคนในช่องอ้ายบ่าวหลักสี่พาเลาะครับพี่น้อง มื้อนี้อ้ายบ่าวหลักสี่พาพี่พาน้องเลาะตลาดสระทองเลยพี่น้อง มาซื้อผักไปขาย แล้วก็พอดีมีแม่ครัวทางวัดสว่างสระทอง อำเภอโพธิ์ชัย จังหวัดร้อยเอ็ด ของบ้านอ้ายบ่าวเอง เพิ่นสั่งผักมาเนาะพี่น้องเนาะ ไปร่วมงานบุญครับผม ร่วมงานบุญฉลองอุปัชฌาย์กับเจ้าอาวาสอยู่วัดเนาะพี่น้อง พอดีอ้ายบ่าวก็สิได้หาผักหาหยังไปทำบุญทำทานนำเพิ่นนำ เดี๋ยวคอยติดตามว่าเฮาสิได้ผักหยังเด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็ราคาผักในมื้อนี้สิราคาเท่าไหร่ มาติดตามนำกันครับ ไป นี่ครับ ได้บักพริกบักเขือขึ้นมาแล้วพี่น้อง เพราะว่าพอดีได้โทรสั่งเพิ่นไว้พอดี อีกอย่าง นี่ พริกบักเขือ พริกนี่ก็อยู่ประมาณ 300 กว่าบาทครับพี่น้อง อันนี้สิแพงแหน่จักหน่อย 500 แต่บักเขือก็แพงในช่วงนี้ 200 กว่าบาทครับ มาแล้วครับพี่น้อง แม่ มื้อนี้แม่ขายหอมจักบาทมื้อนี้
แม่ขายหอม 40
40 บาทเด้อพี่น้องเด้อ ราคาส่งเพิ่น หอมงามๆ ทั้งนั้นเลย สะออน
เอากวางตุ้งใบเนี่ยพ่อเนี่ย
โอ้ย กวางตุ้งใบ
สามถุง 200 ลูกสาวแม่
งามขนาดกวางตุ้งใบ
เอาถุงเดียวก็ได้
ปาด พริกเนาะแม่ แม่แมวเพิ่นมาขายของบ้านๆ ผักอีตู่จักบาทให้แม่มัน
ผักอีตู่แมวนำ 50 บาทก็ได้
50 บาท
มันเหมือนตอนนี้ข่อยเอามาเป็นแผง
<laughs> แม่ได้อีหยังนะแม่ โอ้ หมดแล้ว ผักอีตู่ก็งาม มื้อนี้ 50 บาท ผักอีตู่
กะเบิ่งแน่จักขีด
นั่น
เห็นบ่
นี่ตลาดเป็นคึกคืนคึกคืนจังได๋วุพี่น้อง คนก็หลายเด้มื้อนี้ โอ้ น่ะ เต็มอยู่ ถั่วก็มี ฮะ
ไปให้แม่ไปอยู่บ่
เอาเตาเตอ
ได้ 50 สั่งไว้ยัง
ได้บักอื้อหน่อยเต็มเลยครับ เรื่องหลอกดอกเหลืองเออเฮออยู่ โคตรแล้วบักอื้อหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ เหลืองเต็มอยู่ พวกผักพวกหยังก็กำลังสิเข้าเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้ผักกาดก็อาจสิแพงแหน่จักหน่อยครับมื้อนี้ แตงตั้งแตงกวา กระเจี๊ยบงามอีหลีครับมื้อนี้ เขียวปี๋เลยครับ กระเจี๊ยบ กวางตุ้งก็งามครับพี่น้อง บักอื้อ โพดแล้ว สวัสดีครับ สวัสดีครับ อย่างน้อเนาะครับพี่น้อง ถั่วพูเท่าไหร่
ฮะ ถั่วพู 120 ค่ะ ที่นี้ขายให้ถูกค่ะ
โพดแล้วพี่น้อง มื้อนี้กระเจี๊ยบก็งาม มีแต่ของงามๆเลยพี่น้อง ราคาหลากหลาย
คะน้างามๆครับ คะน้า
<laughs> สลัดงามครับพี่น้อง มื้อนี้ถือว่าโอเคครับ สลัดก็ถือว่างามเนาะ สวยงาม สวยงามครับ กะหล่ำมื้อนี้ก็ราคาอยู่ประมาณ 120 บาทเด้อพี่น้องเด้อ กะหล่ำเฮา มื้อนี้สั่งของหลายเลยพี่น้อง เรียงอยู่นี่แม่นเบิดเลยครับนี่ เนี่ย เรียงอยู่ทางนี้แม่นเบิดเลยครับ ของอ้ายบ่าวเบิดพี่น้อง มื้อนี้มันเป็นตลาด เขาเอิ้นว่าตลาดเต็งเนาะพี่น้องเนาะ วันพฤหัสบัวขาวยามมื้อแลง แล้วก็ทางบ้านเพิ่นก็สั่งแหน่ครับ สั่งเข้าไปในวัด เพื่อที่ไปร่วมงานฉลองอุปัชฌาย์ของวัดอยู่บ้านนำพี่น้อง แล้วก็เจ้าของก็สิเอาไปทำบุญนำเนาะพี่น้องเนาะ ครับ ของก็เต็มอะยะเลยพี่น้องเอ้ย บาดนี้เต็มซาเล้งแล้ว พร้อมที่จะออกกันแล้วผมว่า <laughs> แต่ก็ของก็สั่งบ่ทันพอดอก ยังอีกหลายอย่างอยู่ครับพี่น้อง หอมมื้อนี้ก็ถือว่างามเลยพี่น้อง นี่ หอมสดๆ เพิ่นเอามาจากทางไกลครับ ถือว่างามครับพี่น้อง หอมรุ่นนี้ เขียวงามแล้วก็ปลายบ่เหลือง นี่แหละครับพี่น้อง จัดหนักจัดเต็มของแท้นะ ของเต็มรถอะไรเงี้ย <laughs> โพดแล้ว พ้อกันเด้อพี่น้องเด้อ อยู่ตลาดบัวขาวยามมื้อแลงวันพฤหัสครับผม เย็นนี้พ้อกันแน่นอนครับ กับตลาดร้านผักของอ้ายบ่าวครับพี่น้อง สดแน่นอนครับ ครับพี่น้อง คลิปนี้ก็ถือว่าสิพาพี่พาน้องเลาะไปในตลาดซื้อผักมาแล้วเรียบร้อยครับ ก็หลายเต็มรถอาญะมื้อนี้ มื้อแลงพ้อกันอยู่ตลาดวันพฤหัสของบัวขาว คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ พ้อกันคลิปหน้า สวัสดีครับ